พบกับสกรีนชิ้นงาน สร้างแบรนด์ให้โดดเด่นหมึกสีแห้งทันที ด้วยเครื่องสกรีนเครื่องนี้เลยค่ะ คลิปนี้จะพามาดูการทำงานของเครื่องสกรีนระบบ 2 in 1 รุ่นใหม่ล่าสุดของเราเครื่องนี้ และขอบอกเลยนะคะ เราได้ติดตั้งระบบใหม่เสริมเข้ามา ที่จะช่วยให้ชิ้นงานของคุณ นิ่ง ไม่เคลื่อน ลายไม่ทับซ้อน จะเป็นยังไงมารับชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเครื่องสกรีนระบบ 2 in 1 รุ่นใหม่เครื่องนี้กันก่อนเลย การสกรีนของเจ้าเครื่องรุ่นนี้จะเป็นระบบ Silk Screen จะทำงานผ่านบล็อกสกรีนสามารถสกรีนได้ 2 ระบบคุ้มค่ากันสุดๆไปเลย เพราะสกรีนงานพื้นโค้งอย่างสินค้าทรงกระบอกก็ได้ หรือจะสกรีนงานพื้นเรียบก็ดี และระบบนี้บอกเลยว่าใครๆก็สามารถทำได้ เพราะเรามีระบบการสอนของทีมงานนิจิน ที่จะสอนตั้งแต่ไม่เป็นจนสามารถเปิดกิจการเองได้เลย และไม่ต้องเสียเวลา เรามาดูการทำงานขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ โจทย์ของลูกค้าในวันนี้ก็คือ ต้องการสกรีนแบรนด์โลโก้ลงบนถุงกระดาษ และท้าทายไปกว่านั้น ชิ้นงานเป็นถุงกระดาษที่มีความเบามาก ซึ่งจะทำให้เวลาสกรีนนั้น ชิ้นงานจะเคลื่อน และทำให้ลายสกรีนที่ออกมาทับซ้อนทำให้เกิดปัญหาได้ เราจึงได้คิดค้นและพัฒนาติดตั้งชุดระบบลมดูด เพื่อช่วยให้ยึดติดชิ้นงานเวลาทำงาน ส่งผลให้ลายสกรีนออกมาสวย คม ไม่สะดุด และล้ำไปกว่านั้น เครื่องสกรีนเป็นระบบเซอร์โวมอเตอร์ จะให้ความเสถียรมากกว่าระบบลมปกติ และมีความรวดเร็ว แม่นยำ ตั้งค่าก็ง่าย ใครๆก็ทำได้ และเมื่อสกรีนเสร็จไม่ต้องกังวลว่าชิ้นงานจะเลอะติดกัน เพราะว่ามีระบบอบลมร้อนเพื่อเร่งปฏิกิริยา ให้หมึกสียึดจับกับพื้นผิวเร็วขึ้น และแห้งทันที ในไม่กี่วินาทีก็สามารถหยิบจับสัมผัสลายสกรีนได้ พร้อมจัดเก็บชิ้นงานได้ทันที สะดวกและประหยัดต้นทุนไปสุดๆ อย่างที่เห็นการทำงานของเครื่องสกรีนแล้ว ตัวเครื่องสกรีนสามารถทำงานได้ไหลลื่น สกรีนด้วยความเร็ว 700-1,500 ชิ้นต่อชั่วโมง ไม่ติดขัดกันเลยค่ะทุกคน ท่านใดมองหาเครื่องสกรีนแบบนี้ สามารถทักแชทมาปรึกษาบริษัทนิจินได้เลยที่โทร 086 842 6859 หรือทักไลน์ @NIJINPROPAD